ผมไม่รู้หรอกผมฟ้องพี่ผมก่อนละ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้น
ผู้ผู้หญิงเขาเลือกคนนู้นอ่ะเขาไม่เลือกผมอ่ะ
คนไหนครับไอติมเหรอ
ใช่ครับเขาเลือกไอ้คนใส่หน้ากากอะพี่
ยังไม่
ไอ้คนใส่หน้ากากอ่ะ
อ๋อ ไม่แปลกใจหรอกครับ อันนี้
พี่พี่เป่าพวกกันไหมนี่พี่
อะไรนะอ๋อโทษทีพี่ลืมบท ตกลง
เอาง่ายๆพี่ผมถามเขาว่ารักรักเก่าพี่แฟมกับพี่บอสถูกไหมพี่แล้วผมเขาเขาก็บอกว่ามัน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 ทั้งสองมันดีทั้งสองพอผมถามว่า สูตรน้ำเงินกับสูตรดำเขาบอกว่าสูตรพี่ผมแบบขึ้นเลย ผมขึ้นเลย ไม่พี่ตอนนั้นเขาเขาเหมือนเขามีรักกับสูตรดำไงพี่แต่ตอนนั้นเขาก็มีรักกับผมสูตรน้ำเงินไงพี่
อ๋อแค่นี้ลืมไม่ได้เหรอ
โอ้เราพูดเลยนะตอนหน้าผมหน้าผมสั่นหน้าผมชาไปหมดเลยอ่ะ เขาบอกว่าสูตรดำเขาไม่เลือกสูตรน้ำเงินพี่
เลือกสูตรดำงั้นเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่เปาติมคิดว่าหมายถึงที่นี่ค่ะ
อ๋อมาถึงที่นี่เขามาถึงที่นี่ไง ถามใหม่ตอนนี้ไหมเอาถามตอนนี้วัดใจเลยเอาสูตรขาวหรือสูตรดำ
ไม่พี่ไม่พี่แต่ตอนนั้นผมถามว่าสูตรน้ำเงินกับสูตรดำพี่ ไม่เชื่อหรอกเขาโกหกคนโกหกผมไม่เชื่อแล้ว
ตกลง ไอติมนี่จะจะเอาสูตรขาวหรือสูตรดำครับ
พี่เปาคะ คือว่า จริงๆแล้วอ่ะ
อ้าว เด็ดแอร์ จริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ
อ่ะ เขาไปเลยเหรอ
เขาเขาเขาทำอย่างนี้นะครับพี่ เขา เขาเขาเขาเหมือนเขาไม่อยากตอบอะเขาเหมือนเขาอยากเก็บทั้งสองไว้อะ
เขากักกันเหรอ
เหมือนเขาอยากแบบเป็นตรีซัมอะ
ฮะ
ตีทำก็เหี้ยแล้ว
ไม่หมายถึงรักสามเศร้าครับพี่ความหมายพอดีผมเก่งพวกอังกฤษครับ
ยังไง
อังกฤษไหนเนี่ย
อังกฤษไหนอ่ะ
อังกฤษครับอังกฤษผมแปลมาเมื่อกี้ครับ
ใครนะ แจ็คไหน
แปลแปลยังไงวะน่ะ
โหลสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรนะครับ
สวัสดีครับพี่พี่ชาย
เฮ้ยอีเหี้ยไอ้สัส
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยขยะ
โอ้โห
เหี้ย
โอ้โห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 ด่ากูเลยบิลลี่มึงด่ากูเลยเอาไปเลยแรงกว่านี้แรงกว่านี้
เราเราอยู่วันแรกกูด่า
เออ
กูด่ามึง
เออ อุ้ยสวัสดีเมื่อกี้ได้
ช่วงนี้
เมื่อกี้ได้เสียงผู้ใหญ่อยู่ไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นู่นนู่นสวัสดีน้าก่อนไปน้าอยู่
ไหนครับน้าอยู่ไหน
ขวาปะตรงไปขวามือปะที่โต๊ะปะ น้ำไปไหนแล้ววะ
เอา
อ๋อนะ
นี่นู่นนู่นครับนู่นครับอยู่ตู้นู้นนะอยู่
นู่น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 แจ็ค เป็นไงบ้างอะช่วงนี้
สวัสดีครับ
น้าน้าไอ้ขยะมาหานะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยขยะ
สวัสดีครับนะ
ใคร
ไอ้เหี้ยขยะนี่ไงไอ้ขยะหน้าหนวดเนี่ย
เอาเลยครับด่าได้เลยครับเต็มที่เอาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแจ็ค
สวัสดีครับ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 นะ
หยุดที่ เฮียบิลลี่นี่มึงปากแบบ คือตั้งแต่กูยังไม่
ผมด่ามันอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
ไม่เป็นไรอันนี้
แล้วผมไม่ได้ด่ามัน
ไม่ใช่มึงด่ามานานกูรู้แต่มึงมึงหนวกหูกูเนี่ย
ขอโทษครับนะ
ตั้งแต่กูยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเลย เยี่ยงจริง แล้วมึงตีกับใครช่วงนี้
อะไรนะครับนะ
ช่วงนี้ตีกับใครอ่ะ
อ๋อเพิ่ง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 เข้ามาตีกับเอ็นบีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ตีต่อครับนะเดี๋ยวได้ตีต่อ
ตีชนะด้วยเนาะพี่แจ๊คเนาะตีชนะ
เออมึงพูดมึงพูดเถอะ
นะมีเรื่องกันผมว่า
มีเรื่องกัน
นิดนิดหน่อยครับ
เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็สบายดีสบายดีก็ดีดีละดีละ
แต่ว่าจะมาหาพวกกูอะ
ไม่ได้ whitelist เลยสัตว์
อ่ะแล้วบอกได้แล้ว
ไม่กูคือแอดมินเขาไม่ได้ตอบแชทคือกูบอกว่ากูถามเขาว่าต้องใช้อะไรบ้างครับเขาบอกเขาก็ไม่ได้ตอบเขาหายไปเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
มาได้มาได้ไม่มีใครทำมึงหรอก
ไม่เขากลัวมึงไอ้นี่หรือเปล่าเขาแบบ
ใช่ใช่ผมเกรงใจผม
ตอบมึงแล้วมึงไปฆ่าเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่กูเกรงใจไม่กล้าทักซ้ำไงครับแบบกลัวแบบ ตื้อตื้ออะไรครับ
เออไม่ต้องร้องอยู่
ต้องใส่ชุดสูทตลอดเวลาหรอวะไอ้แจ็ค
เพิ่งเพิ่งเข้ามาครับนะตอนแรกผมออกไปตอนที่น้องยังไม่เล่นยังไม่จบครับ
แล้วคือมึงมีเรื่องเหรอ
ไม่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเข้ามาวันนี้แหละมันมันจบไปสองสามวันแล้วมั้ง
อ๋อ
ใช่เพิ่งเพิ่งเข้ามา จะไปเปลี่ยนอยู่
มึงมึงมึงมีตังค์วะไอ้แจ็ค
สภาพกูยังติดหนี้อยู่เลยพี่ลี่เอ้ย
ไม่ต้องมีกับเขาเจอขอเขาไปหมดไอ้เหี้ยขอทานไอ้เหี้ยขอทานย่านบางนา
นะนะมาด้วยกันนะมาด้วยกัน
โอ้โห
นะ
กูอยากได้
เป็นไงบ้างอ่ะ
ต้องขอเขาเลยเหี้ย
เป็นไงบ้างครับสบาย
อะไรนะกูก็อยากได้
น้องสบายดี
วงเล็บที่คำว่า
มึงไงบิลลี่เป็นไงบ้างเพื่อนสบายดีปะ
ชิวชิวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมที่นู่น
เออกูเรื่อยๆอยู่แล้ว
กูเห็นเขาประมูลกันบ้า
มึงเป็นห่วงตัวเองเถอะมึงเชื่อกูดิ
ขายอีกทีครับขาย
เป็นห่วงตัวเอง
ก็แบบก็อยากถามเป็นเพื่อนไง
ห่วงคนอื่นเลย
โอ้โหเหี้ยมึงก็จี้ปมกูเกินเหี้ย
กูกูมองไกลๆกูเป็นห่วงมึงอ่ะกูเป็นห่วง
โอ้โหเหี้ย
มานานไงกูเป็นห่วงมึง
คือตอนแรกกูแบบ
พอมึงมาถามกูเป็นไงบ้างกูแบบเขาไม่อยากพูดเออมึงห่วงตัวเองดีกว่า
โอ้โหเหี้ย
น้อยจัด
แจ็คแจ็คโทษพี่ลั่นไปหน่อยพี่น้อง
ไอสัตว์
คนกำลังฟื้นใช่ไหมล่ะแจ็คใช่ปะ
โอ้โห
ต้องเปลี่ยนกัน
ตอนนี้ใช่ครับนิดนึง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 
ตั้งลำได้
ขอ ขอเวลาแบบขอเวลายืนได้แป๊บนึงได้ไหม
เพิ่งตั้งลำได้กำลังยูเทิร์นอยู่อ่ะเข้าใจป่ะ
ตอนนี้กูเราแบบ ขาเป๋ตอนเนี้ย
เออ
ไม่เป็นไรเพื่อนอยู่กับมึงนั่งรอ
เขาใช้เพนหน่อย
เอาปืนเหรอ
กูจะร้องกูก็ร้องไม่ออกไอ้เหี้ยร้องไปก็หันไปเจอใครเลยสัตว์
มันมันจุกมันจุกมันจุกถูกละ
ไอ้เหี้ย
กูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึง
พี่ครับ
เฮ้ยกูกูเข้าใจมึงดีเพราะเวลาไอ้ที่บิลลี่จะเอาอะไรฮะมันก็มันก็มาแล้วมันก็หาย
ไม่ใช่ครับนะนะไม่ใช่พวกกันนะอันนี้
พวกกันมาแล้วแม่มึงสิเหี้ย
มาถึงใช้มาเชซ้ำกูเลยเหี้ยเนี่ยตั้งแต่อีสปอร์ตแล้วเนี่ย
รับ อี พี ไหมครับพี่รับ อี พี ไหมครับ
เฮ้ยแต่มึงเหมาะเหมาะกับสูตรนี้นะ
โอ้โห
เห็นได้ข่าวว่าล่าสุดนี่คือกระทืบ เอส ดี ยับเลยใช่ป่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ก็ก็ก็ตามภาพเลยครับนะตามภาพเลย
โอ้โห
ตามภาพ
เห็นตาม TikTok เลย
พี่มาแฉ
ไอ FiveM
ไฟหมาล่า
คือต้องบอกอย่างนี้ครับนะคือผมประสานกันสามคนไงผมมีผมมีตั้มมีบอลไงสามปีศาจเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าสามปีศาจ เขาบอกจิ๊กซอว์มารวมด้วยกัน
อย่างแล้วไอ้ไอ้บอลมันมันไม่นี่หรอไม่ฟรีไมค์หรอไม่ฟรีไมค์ใส่แกเลยหรอ
ใครนะ
แรกอะที่มาบอลอะ
บอล ไม่ไม่ครับไม่
มึงเอามันไปเละเลยกูจำได้เพื่อน
ใช่เหรอ
มึงเอามันไปเละเลยเออกูจำได้ภาพนั้นอ่ะมึงเอามันเละเลย กูจำได้กูไม่ได้หมายถึงไอ้เลี้ยงหมายถึงไอ้บอลน่ะมึงเอามันเละเลย กูจำได้ว่ามึงเอามันเละเลยโหตอนนั้นน่ะ
บินบิน
มึงอย่างตึงเลยเพื่อน
ใจเย็นบิลลี่บิลลี่บิลลี่ใจเย็นบิลลี่ ไอ้เหี้ย
โทษครับพี่บอล
โอ้โหกูจะฟื้นจะฟื้นมึงเอากูอีกแล้วไอ้สัตว์ มึงเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
แซวแซวก็แซว
ผมได้แซวอีกยาวกูว่ามึงเดี๋ยวแซวกูอีกยาวมึงเดี๋ยวแซวกูอีกยาวแน่นอน ไอ้สัตว์เอ้ย
มึงให้น้องมาตั้งลำหน่อย
สาหัสจัดเลยบิลลี่ดอกกูบอกเลยดอกเนี้ยสาหัสจัดเลย
กล่องซ่อมมันหน่อย
กูดราม่ากับตอนแรกอะจำได้ว่าตอนที่กู
โทษโทษ
กูมากูกูมาเนี่ยปีแรกอะที่กูโดนของดูไว้อะกูโดนทัวร์ดูไว้อะสี่พันอะกูจะยังไม่หนักเท่าเนี้ยอันนี้คือหนักสัตว์สัตว์อะโอ้โห ไอ้เหี้ย
แต่เราก็ผ่านมาได้ตลอด
พี่เปาเรียกผมเมื่อกี้
มึงที่แข็งแกร่ง
ไม่ได้เรียกปกติไม่ได้เรียก
กูจะตายห่าตายโหงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มึงมึงคือปีศาจเนาะ
จริงมึงคือปีศาจไปเมื่อวันกูยกให้มึง
ครับผม
รางวัลนี้
สว่างไหมครับ
กูว่ามึงเหมาะกับมึงมึงมึงเหมาะกับที่นี่นะ
ครับนะ
เพราะดูดูจากราศีแล้วน่าใช่อ่ะเป็นส่วนประกอบของระเบิดเลยอ่ะที่อยู่ข้างสามคน
ระเบิดเวลาไม่ใช่ระเบิดธรรมดาด้วยระเบิดเวลาด้วยนะ
ไม่มีไม่มีระเบิดเวลาก
องใหญ่เลยระเบิดกองใหญ่เลย
ไม่มีไม่มีไม่เอาไม่เอา
อืมขอดูไส้ในหน่อยสิมีอะไร
ไม่เอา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 
ไม่แล้วคือคือคุยเกียร์กับไอ้บอลเรียบร้อยหมดเลยใช่ไหมครับเรียบร้อย
ใช่ผมน่าจะไม่ได้ทะเลาะกับบอลนะหรือว่าทะเลาะวะ
อย่างเลยไหม
มันทะเลาะโอ้ยมึงโอ้ย
รอบไหนรอบไหนรอบไหน
รอบนู้นน่ะที่มึงบอกมึงคุยกับมันไม่ได้อ่ะ
กูเปิด TikTok อ่ะกูเปิด TikTok ไปเจอแต่แบบ
สวัสดีครับ
มึงมึงมึงบี้เขาเละเลยอ่ะ
รอบไหนครับนะ หลายรอบจัด
ไม่จบให้เขาอ่ะมึงจำได้ปะ
อ๋อ
เออจับมือมึงไม่จบให้เขาอ่ะตอนนั้น
ได้ผ่านมาแล้วได้ผ่านมาแล้วน่าจะจบหมดแล้ว
อ๋อ
แต่เราคุยกันได้เคลียร์กันแล้ว
วนมาหายมึกดีกว่าวนมาหายมึกดีกว่าเนี่ย
เหมือนกำลังลั่นไงตอนนั้น
วนมาหายมึกดีกว่า
ไอ้เหี้ยแต่ก็ดีนะกูว่า happy ดีนะ
อืมไม่มี
เพราะไอ้เหี้ยบิลลี่มันมาคุยกับมึงเพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับนะ
มันจะขอของมึงอย่าให้มันนะ
ผมไม่มีอะไรจะให้มันเลยตอนเนี้ย
นานเนี่ย ผมก็อุตส่าห์ขอคุยเพลินๆอยู่เผื่อเคิม
แต่พอมันแบบมันเนี่ยมันเจอมึงไอ้หมึกพอดีอ่ะเฮียมันก็เลยแบบทำแบบเฮ้ยเรื่องเก่าๆมันลืมไปแล้วขอของหน่อยสไตล์มันชัวร์
ถูก
โอ้โห
รู้สึกไม่ดีไงครับเรารู้สึกไม่ดีต่อกันเราก็ต้องมีทำอะไรให้มันรู้สึกดีต่อกัน
ต้องให้อภัยต้องให้อภัยกัน
ถูก
ครับได้
คนเราต้องมีต้องมีความใจบุญครับนะ
ครับ
เราต้องให้โอกาสคนครับคนเราเคยทำผิดพลาดกันเท่านั้นแหละครับเนี่ย
โอ้จริงครับ อันนี้ควรให้โอกาสครับใช่ครับ
พี่เปาวิ่งลั่นมาเลยอ่ะพี่เปาวิ่งลั่นมาเลยอ่ะ
โดนขโมย
แต่หมึกบอกว่าจะขึ้นขึ้นบูขึ้นบูปินให้ครับนะ
ได้ครับได้ปิ้นปืนด้วยนะเห็นว่า
ได้
ไม่มึงมึงเป็นคนที่เที่ยวไปเที่ยวมามึงอย่าไปรบกวนเขาเลยจริง
ไม่ครับน้องมันน้องมันขยันขยอครับผม
ให้ได้ครับให้ได้ครับ
จริงๆนะเห็นปะนะดูดิเห็นปะ
อยากให้ครับ
ผมพูดแล้วผมไม่อยากได้น้องมันขยันขยอจะให้ไอ้เราก็เกรงใจก็ด้วยทีนี้ก็ลำบาก
ๆก็เพราะมึงพูดก็เพราะมึงพูดบีบคั้นเขาไงถ้าไม่ถ้าเกิดว่ายืนไม่ไหวก็นอนเถอะบิลลี่ไปนอนเถอะ
นะเรามาด้วยกันนะครับเนี่ยเอาจริงผมแค่อยากมีปากหลามเนี่ยผมจะเติมกระชาอยู่
มึงอะมาแบบมึงมาสนองตัณหาของมึงอะแต่กูมาทำงาน
แล้ว
อะไรนะ
อะไรครับ
กูมาทำงาน
จะมาทำอะไรครับวันนี้
หาเมีย
โอเค
ใช่ไหมเนี่ยนะ
ตะโกนไหมล่ะ
เนี่ยแจ็คนี่โหนะคุยกับนี่ดิแจ็คนี่แจ็ค
ไม่มีไม่มี
โอ้โหพี่หนวด
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เขาหนีกูหมดแล้วไอ้เฮียบิลลี่สัตว์
กูมีร่างกูกูมีร่างแฝงกูอะชอบแบบชอบคำพูดมึงมากเลยนะเว้ย
ครับนะคำไหนครับคำไหน
สวัสดีฮะพี่แจ็ค
โคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่กูยังใช้อยู่เลยนะเว้ยแล้วหญิงติดตึมมึงคิดว่าไง
แต่ว่าน้าผมว่าน้าใส่ใส่น่าใส่พังแล้วแหละครับ ตอนเนี้ย
ช่วงนี้มีตีแล้วมึงมีตีปะ
เว้ยอันนี้อันนี้มึงล้อกูนะ
ม้ามแตกนะอย่างงี้ม้ามแตกนะ
ไอ้แจ็คแต่กูชอบมึงมากเลยนะมึงเป็นพรีเซนเตอร์เทสลาใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เออใช่นะใช่ใช่มันมีช่วงนึง เต็มเลยเขาโฆษณามึงกันเต็มเลยหนวดเทสลามึงอะเพื่อนอยากตึงอ่ะกูบอกให้
กูเคยคอสเพลย์มึงด้วยนะตอนไป meeting อ่ะ
ผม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 ไม่ได้เปิดอะไรเลยครับตอนนั้นอะคือทุกอย่างแบบ shutdown อะ หยุด
มึงเป็นไวรัลจัดอะช่วงนั้นอะ
ทุกอย่างอะ
โคตรดาวอะมึงคือดาวที่อยู่บนฟ้าแบบเป็นดาว
ดาวเฮียอะไรล่ะดาวแบบกูไม่เอาดีกว่าไอ้เฮีย ดาวไอ้สัตว์
โอ้ยแล้วมึงมา